นี่นะครับผมก็ออกมาเตือนนะครับเป็นบทเรียนนะครับเนาะการทำช่องการทำนั่นทำนี่ คนที่ชอบเอาคลิปคนนั้นเอารูปคนนี้มาขึ้นหน้าปกหน้าจอ อันนี้แหละครับคือคุณละเมิดเขาละเมิดสิทธิ์เขา นะ อันนี้คือพรบคอมคุณจะปฏิเสธไม่ได้
ไม่ถ้าสมมุติเอาขึ้นแล้ว ถ้าไม่มีการหมิ่นการอะไรพวกเนี้ยมันก็แต่มันก็เสี่ยงอยู่ดีอะแหละ
ฮะ เอาก็เขาไม่ได้อนุญาตคุณไงจะเอาขึ้นได้ไหมล่ะ
ใช่ มันก็เสี่ยงอยู่ดีแต่การละเมิดสิทธิ์เขาอ่ะ
ละเมิดสิทธิ์เขาไง เราไม่อนุญาตใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่จะมีสิทธิ์
ทุกวันนี้น่ะพรบคอมนะ
ใช่
กฎหมายของพรแม้กระทั่งจะถ่ายทำอะไรใครต้องขออนุญาตก่อนนะ
ใช่นี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับอ้าวว่าได้ขออนุญาตเขาฟ้องหัวอีกแล้วบัดนี้
ถ้าเขาไม่อนุญาตถ้าเขาไม่อนุญาตก็ฟ้องก็ได้เลยอ่ะอืม
เออเอาเขาไปซื้อช่องจมมาไง ช่องจมไง เออนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมนะ ช่องจมก็ไปอยู่กับคนนี้เขามีสองช่องนะ พี่น้อง FC นะ อาจจะมีคนซื้อให้เขาก็ได้นะ เขาเพราะอะไรเขาคุยกันตลอดไง เขาไปตกลงไปซื้อไปขายกันไงน่าจะหลักแสนนะผมว่านะ ผู้ติดตามช่องจมก็เยอะเหมือนกันนะ ที่มาอยู่กับพ่อพระเอกนะ เห็นไหมครับ ในเมื่อพ่อพระเอกหมดผลประโยชน์ พ่อพระเอกหมดกระแสใช่ไหมช่วงนั้น ในช่วงที่เขาอะไรครับในศาลชั้นต้นลงใช่ไหม แล้วก็อะไรทีนี้ เขาก็กลับไปอยู่บ้านไม่ได้มาสนใจใยดีเนาะมันไม่ได้ถ่ายไง เพราะพ่อพระเอกไม่ให้ถ่ายไง นะเขาก็เลยขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เขาทะเลาะกับใคร
เออนะครับ พี่น้อง FC
เชื่อมใจ
เชื่อมใจเชื่อมใจครับพี่เชื่อมใจ เชื่อมใจครับ โดนเชื่อมใจ เขาไปทำข่าวเชื่อมใจไง
รู้ทำไมถึงการเหมือนพี่สายทอง
ทำทุกคลิปเอารูปคนอื่นมาลงแล้ว เล่าข่าวใส่ร้ายเขาก็โดนใช่พี่ ปั่นป่วนให้เขาทะเลาะกันสร้างความแตกแยกสร้างความวุ่นวายแล้วคุณมานำเสนอแบบ ไหนล่ะ ใส่ร้ายเขาแบบนี้ มันก็ไม่ได้อย่างอียานแบบนี้ถ้าอยู่เมืองไทยมึงโดนเละเลยมึง ตอนนี้หมายจับหมายจับก็วุ่นวุ่นเลยทีนี้
ว่าติดตะหึงแล้วนะ
นะ เออนี่แหละครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้ไง อันนี้ก็เตือนเตือนนะ เอาคนดู1,600กดไลค์1,200บอก เอาดันดันกดไลค์ด้วยนะครับ พี่น้อง FC กดไลค์ด้วยนะ ครับ ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน นะครับก็ถือว่าเป็นกรรมเป็นเวรนี่แหละนะ ถ้ามันไม่เป็นกรรมเป็นเวรมันไม่มีแบบนี้หรอกนะ
เอากรรมมันเกิดจากการกระทำ
กรรมก็เกิดจากการกระทำไงครับ พี่น้องถ้าคุณไม่ไปแซะไม่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาไม่มาพูดถึงเขามันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก นะ เออคุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสี คุณไม่ได้ไป พูดถึงเขามันก็เป็นไปไม่ได้ นะ มันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง FC เพราะหลักฐานมันทนโท่ไง ไม่งั้นศาลไม่ตัดสินหรอกคุณจะไปเถียงศาลไม่ได้
เออไม่ใช่ช่องจม ช่องจมนะที่โดนนะหมายถึงช่องที่โดนนะเขาซื้อช่องมาจากช่องจม
เขาซื้อมาจากช่องจมไง นะครับพี่น้อง FC นะ ช่องลูคี้ไง <laughs> รู้จักหรือเปล่าช่องลูคี้ <laughs> ที่ไปกับหัวลูกนิมิตมันจะไปคู่กัน มันมีผู้พันก็ไปด้วย แล้วก็ลูคี้ด้วยไง นะ
ช่องที่ เอา
ใช่
ไมค์โขกหัว
ฮะ
แม่นางเอกอะนะ
โอ้ช่องที่เอาไมค์โขกหัวแม่นางเอก
หน้าศาลน่ะ
นะครับเห็นไหมล่ะทีนี้เอาดันๆ 1,400 ไลค์นะครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นแหละนะ ช่องที่ชอบดูดและเป็นไงล่ะบ้างช่างตั้มเอาก็เป็นแบบนั้นไงพี่ก็มีอะไรครับก็มีคดีความไง มีคดีความถ้าโดนบ่อยเขาก็อะไรครับเรียบร้อยครับคุกครับ คุกครับผมบอกไว้เลย นะ อันนี้ภาพตัดต่อทีนี้เขาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการแต่ศาลไม่รับฟังทีนี้ ศาลไม่รับฟังไง นะครับ แล้วคุณบอกว่าคุณเอามาจากเพจดังใช่ไหมเพจดังเขาไม่มีตัวตนนะครับแต่คุณมีตัวตนไงเขาสามารถสืบเสาะได้ไงเห็นไหม นะครับ นี่แหละครับไม่ใช่ว่าเห็นคลิปตรงนั้นตรงนี้คุณดูดมากับ ดูดมากับ เรียบร้อยครับพี่น้อง FC เห็นมานักต่อนักแล้ว นะนี่แหละครับผมถึงไม่เอาของใครมาเลย ทำไมผมถึงพูดเองแล้วก็อะไรครับถ้าเราโดนก็โอ๊ย
หน้าปกข่อยก็มีแต่
ภูมิใจ
รูปซุ่มข่อยเด้อ
ถ้าว่าผมโดนเองดีกว่าเราไปโดนกับคนอื่นใช่ไหม ดีกว่าเราไปโดนกับคนอื่นนะเราโดนเราภูมิใจกว่า
ดีกว่าไปเอาของคนอื่นแล้ว
ใช่เราไปเอาของคนอื่นแล้วเราโดน นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
โอ้จะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยผม
มันเป็นบางทีมันเป็นกฎของ
ใช่
YouTube ด้วยนะ
ใช่มันก็เป็นกฎด้วยแหละ นะครับแล้วก็มีปัญหาของช่องเราด้วย นะครับผมไม่ทำจะดีกว่า กว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ไม่ได้ธรรมดาไม่ได้เรื่องง่ายนะ กว่าจะได้แสนนี่นะ ครับ
สาหัสคือกันเนี่ยเนาะ
สาหัสเหมือนกันก็จะได้ครับล้มลวกทุเลทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งขาว <laughs> ถามเอดมินผมก็รู้นะครับ
ผู้ติดตามก็ขึ้นขึ้นลงลง
ผู้ติดตามก็ขึ้นขึ้นลงลงผมก็ไม่กล้าเปิดเลยในโลกผมนี่ไม่กล้าเปิดเลยนะนี่ ย่านเขาเอาคืนไงครับพี่น้อง FC
ช่วงหนึ่งฝ่ายบังเมือก ลดลง
ฟาดบังเมือกลดลงอีกทีนี้ โอ้ยเขาจะเอาท่วงขึ้นเลยเนาะว่าตายห้ายแล้วกู เอาหนึ่งดันดัน 1,400 ไลค์นะครับเนาะเขาก็ไม่กล้าเปิดได้ครับพี่น้อง FC นะกระยาดอกผมก็อยู่แบบนี้ดีกว่าผมว่าเอาของไผ่มาหรอกครับนะ ผมไปอยากอันนั้นมันเป็นมามันยากเขาบ่มีเงินบ่มีคำบ่มีเงินแล้วเขาจะสมน้ำหนาเขาพร้อม
อันทุกไปโดนก็ติดคุกอย่างเดียว
ติดคุกอย่างเดียวบ่มีเงินประกันหรอกครับพี่น้อง FC แก้วจ๋าเลยแล้ว เฮาบ่มีผู้ F2 FC สิมาซอยเหลือเฮาแหม แม่นบ่ล่ะ นะ เฮาก็เราต้องระมัดระวังตัวเฮานะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ ความประมาทคือความฉิบหายครับ นะ ฉิบหายยังไงครับ เสียเงินเสียทองแหละครับ
มันบ่แม่นประมาทดอก มันหวังอยากได้อยากมีเกินไป
เอา ก็อยากได้อยากมีกับความประมาทเนี่ยเนาะ คือว่าสิได้มาง่ายๆ เราเอามา มาดูปั๊บ เอาปั๊บโลดบัดนี้
บางคนน่ะรู้นะว่ามันผิด แต่ว่ายอมเสี่ยงเพื่อ
ยอมเสี่ยงไง ยอมแลกรายได้
บ่แม่นประมาทเด้ บางคนมันฮู้ทั้งฮู้ว่ามันสิมีผลจังซี่จังซี่ แต่ก็เฮ็ดน่ะ
เฮ็ดแล้วโดนมาได้บัดนี้
คือมันตายอึดตายอยากนะแม่
ว้าย ก็ตายอึดตายอยากโพดนะครับ พี่น้อง FC โดนมาแนวนี้แหละ บ่ได้คุ้มค่าเลยบัดนี้ ถ้าอุทธรณ์แล้วลงตามศาลชั้นต้นนี่ โอ้ย เข้าไปอีกแหละครับ พี่น้อง FC ฮะ โดนเข้าไปอีกแหละทีนี้ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ โอ้ย ขอเว้าจะเราก็เตือนนะครับเนาะ เป็นมาบ่ได้คุ้มค่าเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ มันลำบากก็ได้บัดนี้ ไห้กึกๆ ได้บัดนี้ นะครับ บ่ได้คุ้มค่า ไม่ได้อันนั้นนี่แหละครับ มันอยากได้อยากมีเกินไปนะครับ เอารูปคนนั้นมาลง เอามาบรรยายด้วย เห็นไหมทีนี้ เอารูปมา เอามาบรรยายอย่างนั้นอย่างนี้ด้วย เห็นไหมครับ มันไม่ดีนะ มันปฏิเสธไม่ได้ไง คุณปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ได้ เห็นไหม ร้อยเกิน ร้อยเกินจัดไอ้ปลาเข็งคางดำเป็นไงล่ะ จัดปลาเข็งคางดำก็เรียบร้อยแหละครับ เรียบร้อยครับ ปฏิเสธ คุณปฏิเสธไม่ได้เอารูปเขามาไง คุณจะมาบรรยายเห็นไหมล่ะ บรรยายให้เขาเสียหาย ให้เขามาตีกันเห็นไหมครับ เรียบร้อย เห็นไหม จบข่าวครับ นะครับ